นว่าวันนี้ชัดเจนกับคำพูดเจนนี่ เจนอะรู้จักกับรุ่นพี่หลายๆคนในวงการนะคะ มันก็เป็นเหมือนกับมารยาทอะเนอะที่เราต้องคุยกับทุกคนอยู่แล้ว เจนว่าเป็นเหมือนการคุยกันแบบตามมารยาทมากกว่าเจนก็งงๆเหมือนกัน เหมือนที่คนอื่นคงงงๆการที่พี่เขาพูดอะไรก็คือต้องให้เกียรติเจนนี่ เหมือนที่เจนนี่ก็ให้เกียรติพี่ๆในวงการทุกคนนะคะ
พี่เจนค่ะเขาถามถึงข่าวล่าสุดที่ผู้ชายออกมาบอกว่าสนิทกับเราอะไรอย่างเงี้ย
มีคนคนหนึ่ง
คือต้องบอก <laughs>
เอา
คือต้องบอกว่าเจนอะรู้จักกับรุ่นพี่หลายๆคนในวงการนะคะ มันก็เป็นเหมือนกับมารยาทอะเนอะที่เราต้องคุยกับทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็โดยเฉพาะเจนอะทำเหรียญหลวงปู่ศิลาขึ้นมา แล้วเจนก็ใช้ทีมของพี่เขาในการที่ จะถ่ายทอดเหรียญออกมา เพราะฉะนั้นเจนว่าเป็นเหมือนการคุยกันแบบตามมารยาทมากกว่า
แล้วเราได้ฟังคลิปที่พี่เขาให้สัมภาษณ์
ฟังค่ะเจนก็งงๆเหมือนกัน เหมือนที่คนอื่นคงง
เจนกลัวไหมว่าคน
เรามี
มันจะ
อาจจะเข้าใจผิด
อื่นเขาจะตีความผิด
สับสน
ๆก็เจนว่าวันนี้ชัดเจนกับคำพูดเจนนี่
เออ
เราจะมีแบบว่า
เคลียร์
ถามพี่เขาไหมคะว่าเออทำไมถึงพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สายตรงไปหาพี่
ไม่มีความจำเป็นนะคะ
อืมอเมริกาแล้วต่อไปจะต้องร่วมงานกันอีกมันกังวลไหมหรือว่า
เจนร่วมงานใครก็ได้ เจนถือว่าเจนอยู่ในวงการมานาน แล้วก็เราต้องเป็น
อืม
professional อะเนอะเหมือนการที่พี่เขาพูดอะไรก็คือต้องให้เกียรติเจนนี่ เพราะเจนนี่เองก็มีลูกแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เหมือนที่เจนนี่ก็ให้เกียรติพี่ๆในวงการทุกคนนะคะ
อื
อย่างโปรเจกต์ตัวนั้นทำเสร็จไปแล้วใช่ไหม
ม
เสร็จแล้วแต่ว่าเจนไม่ได้ออกเพราะว่าเหรียญที่เจนนี่ทำอ่ะ900กว่าเหรียญ้
โอ
ทำตามวันเกิดตัวเองแล้วก็ตอนแรกเจนก็คิดว่าเจนจะขายคู่กับเจมิล่าแต่ว่าเจนรู้สึกว่าเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่มีความหมายเพราะว่าหลวงปู่ศิลาเป็นคนตั้ง
อืม
ชื่อให้ว่าเหรียญรุ่นชื่อว่าอะไรเพราะฉะนั้นเจนถือว่าเหรียญเนี้ยมีเจ้าของทุกเหรียญ
อืม
มันพิเศษมาก มันตีมูลค่าสตางค์ไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่มูลค่าของจิตใจ เจนถึงให้ความสำคัญกับเหรียญนี้มากและอยากจะเก็บเอาไว้ให้คนที่เป็นเจ้าของจริงๆ
ซึ่งวันนี้คุณเจนเอามาแจก
เอามาแจกสื่อมวลชน
ไม่
เหมือนรายการแฉไงซึ่งวันนี้คุณเจนเอามาแจก
แจกใช่ไหมคือทุกคนก็แบบพี่เจนเก็บทำไม คือ ด้วย911เหรียญ911 ตามวันเกิดอะค่ะแล้วท่านเขียนให้
เออเออได้
ท่านเขียนยันให้อะ
อืม
แล้วเจนเห็นพี่เขาทำรายการที่เกี่ยวกับเรื่องของสายพญานาคพอดี ก็เลยอยากจะใช้ทีมที่ทำแบบนี้โดยตรงจะได้ไม่ต้องมาแบบใช้เวลาหรือเสียเวลาหลายวันในการถ่ายทำ
อ่า
อืม
พี่เจนจะมีโอกาสกลับไปหาหลวงปู่อีกไหมคะแบบกราบไหว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
มีค่ะ มีค่ะ
หลวงปู่ใจหลวงปู่เมตตาพี่เจนี
เมตตามากค่ะ
พูดถึงความนับถือหลวงปู่ครับพี่เจน เดี๋ยวส่วนตัวพี่เจนครับ
เจนเชื่อว่าหลายๆคนนับถือหลวงปู่ศิลาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็บารมีของท่านก็คือแผ่ แผ่ออกมาให้เห็นทางโทรทัศน์เลย เพราะฉะนั้น เหรียญท่านนะคะ คือเป็นเหรียญที่มีมูลค่ามาก ตีเป็นเงินไม่ได้เลย
แต่ว่าก็ยังไม่ได้รอยังไม่ได้แจกใครใช่ไหมพี่เจน
หรือว่ายังไม่มีช่วง
แจกไปบ้างแต่ว่าแจกลูกค้าที่เป็นเพื่อนๆ แต่ก็ยังเก็บไว้อยู่ เพราะมันจะสลักเหรียญสลักเลข
ตัวเลข
เลขเจนเชื่อว่าเลขที่อยู่บนเหรียญมีความหมาย แล้วก็มีเจ้าของในแต่ละเหรียญนั้นๆแล้ว
ก็รอว่าเมื่อไหร่พี่เจน
ใช่แล้วเจนก็ยังนึกไม่ออกนะคะว่าแบบเจนจะให้ใครดีหรือว่าเรารู้สึกว่าใครต้องการเหรียญนี้จริง
จะเมื่อไหร่
มีใครมาบูชาบ้างยังคะพี่เจนแบบว่า
ๆเพราะคนก็ขอบ้างค่ะแต่ว่าเจนบอกว่าขอคิดแป๊บนึง
ขอคิดดูก่อน
ไม่ใช่ห่วงนะคะแต่ว่า เวลาเจนสวดมนต์นั่งสมาธิคือเหรียญก็จะอยู่กับเจนนี่ด้วย
อืม
อืม
ก็คือบุญสัมพันธ์ว่าถ้าใครเหมาะสมก็จะ
ใช่ค่ะ
ได้ไปสักการะกัน
อาจจะได้เป็นเจ้า
มีเงินล้านก็ไม่ได้ก็จะง่ายๆ
รอ รอนะครับ
ฮันนี่
มันตีเป็นมูลค่าไม่ได้